อากาศร้อนๆมาดูท่านอนของน้องเหมียวกันนะคะ ดู ท่านอนคุณนะยกขาขึ้นสูงมากนะคะคลายร้อนคลายร้อน คุณยายนะคะ นี่คุณยาย ดูท่านอนคุณยายนะคะ เอาเหยียดเอาลมเอาความเย็นนะคะ ต่อไปดูน้องทาซานค่ะ อ่านอนงอมือนะคะ แมวกวักแมวกวักน้องทาซานนะคะ นอนยิงเขียว อูแดกกุล่าน้อย แดกกุล่าน้อยนะจ๊ะ น้องทาซานของเราจ้า ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นเยี่ยมเยี่ยมนอนเรียงกันหน้าประตูห้องนะคะ นานอาหาวหาวครับหาว ชึบ ครับ ครับ เยี่ยมเยี่ยมครับ ค่ะ พี่ถุงเงินนะคะ นอนอยู่ใต้ตะแคร่จ้าอ่าพี่ถุงเงินน่ะหน้ามองแม่หน่อย อาหาวใส่กองอ้าวบรรยากาศนะคะ ดูน้องน้องร้อนนะคะ นอนอยู่ทั่วทิพย์ทั่วแดน ค่ะ กลับมาหาแยมแยมอีกรอบหนึ่งนะคะ เอ้าเอ้า โชว์คำดาวหน่อยคำดาวของน้องแยมแยมครับ อ่ะตรงอ่ะนอนซะนอนซะแม่ไม่รบกวนแล้วนะครับอ่ะดูหญิงเผานะคะ หญิงเผา อยู่หน้าห้องจะออกหน้าประตูอ่ะดูทำอะไรกัน ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว นู่นเป้าหมาย เป้าหมายของแยมแยมนะคะ เปิดประตูบ้าน แยมแยมจะมากินอาหารนะคะ พอดีอาหารเหลือไม่กี่เม็ดนะคะ ก็เลยนอนรอจ้า เดี๋ยวแม่เทให้นะคะ ค่ะ เมื่อได้ยินเสียงเทอาหารนะคะ ก็เข้ามากันค่ะ กินอาหาร ตื่นเลยตื่นเลย พี่แย้มกับน้องทาซานนะคะ ส่วนแพรวพาก็นอนรอคิวค่ะ คิวนะคะ เทใส่ถาดกินอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เทให้เยอะๆ ใครหิวก็เดินมากินนะคะ น้ำก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับชมเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ ค่ะตกบกพร่อง ก็ประการใดก็ขออภัยไว้หน้าที่นี้ด้วยนะคะ มาจ้าอร่อยไหม พอได้กินหัวอาหารยี่ห้อนี้นะคะ เปลี่ยนยี่ห้อให้ ไม่สนใจกินข้าวเลยค่ะ ทำข้าวไว้ก็เหลือนะคะ บายบายจ้า สวัสดีค่ะ